สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนแฟนเพจของพี่กริ่งชัยวัฒน์ ชวนคุยและผู้ที่ติดตามใน YouTube นะคะ ตอนนี้พี่กิ่งก็เปิดช่อง YouTube แล้วนะคะ ชื่อกริ่งชัยวัฒน์เหมือนกันนะคะ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่กิ่งด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาไม่ใช่งานประปาแล้วเนาะ <laughs> เป็นงานเลี่ยมพระนะ เป็นงานที่ รักอีกงานหนึ่งนะคะ เรา มีเวลาว่าง เราสามารถแบ่งเวลาแล้วก็สามารถทำงานได้หลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันที่เรารักนะคะ เราทำสิ่งใดแล้วเรามีความสุขนะคะ เราก็อยากที่จะ ทำสิ่งนั้น แต่เราก็ต้องแบ่ง สำหรับงานประจำงานอดิเรกนะคะ แล้วก็เวลาว่างกันด้วยนะ ยังไงก็อย่าลืมดูแล ทำงานเยอะๆนะคะ ก็อย่าลืม ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยเนาะไม่ใช่ว่าทำแต่งานแล้วก็ลืมดูแลใส่ใจสุขภาพร่างกาย เพราะว่าเรายืมเข้ามาเนาะสังขารร่างกาย ก็ยืมเข้ามาใช้ก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดเนาะตอนนี้นะคะเราเจีย พระมาแล้ว เราก็จะมา เอาตะไบมาแต่งนะคะ แต่งเหลี่ยมนะ ก็พี่กิ่งเองก็เริ่มต้นจาก ทุนไม่ถึง 5,000 บาทนะคะ เนื่องจาก ซื้ออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นตะไบท้องปุ้งท้องปิง บุ้งนะคะ แล้วก็ตะไบเหลี่ยมต่างๆนะก็ ทั้งเลื่อยทั้งอะไรเนี่ยบางอย่างก็เป็นของคุณตานะคะ ของคุณตาที่ทิ้งเอาไว้ นะก็หาเจอในบ้านก็สงสัยว่าไอ้เลื่อยนี้เขาเอาไว้ทำอะไรนะไอ้อุปกรณ์นี้เขาไว้ทำอะไร ก็เลยเอามาต่อยอดนะกับการเลี่ยมพระนะคะ ก็มันไม่ได้มีเดี๋ยวนี้นะคะ อุปกรณ์เลี่ยมพระเขาทันสมัยเนาะมีทั้งเครื่องอัด มี ตัดกรอบแล้วก็ทำให้โป่งอ่ะเขาเรียกเครื่องปั๊มอะไรพี่กิ่งก็ไม่เข้าใจเนาะพี่กิ่งก็ดูแบบแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะคนโบราณโบราณเขาทำกันมาพี่กิ่งก็ทำแค่นั้นเนาะอุปกรณ์เครื่องมืออะไรก็ไม่ได้มีอะไรมาก นะคะ ก็จะมี สว่านก็ยังใช้สว่านมืออยู่นะคะ มีเครื่องเจียเท่านั้นที่เพิ่มเข้ามานะคะ เครื่องเจียนี่พี่กิ่งก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ได้ ความอนุเคราะห์นะมาจาก อดีตท่านเจ้าอาวาสวัดราชบำรุงเนาะท่านให้มาท่านเห็นบอก เอาจริงเหรอ เอาลองไปทำเล่นดูว่าอย่างนั้นสนใจทำจริงๆหรือคือไปถามท่านว่าเลี่ยมพระนี่เราจะต้องเริ่มต้นยังไงทำยังไงท่านก็แนะนำให้เนาะแล้ว พระคุณ เจ้า พระเดชพระคุณนะคะ ท่านก็ สนับสนุน ให้เครื่องเจียมาบอกท่านก็ชอบทำงานนี้เหมือนกันท่านมีหลายหลายอัน ท่านก็เลยให้กิ่งเอาไปใช้นะคะ ก็ นี่ก็เป็นที่มานะคะของ ชื่อกริ่งชัยวัฒน์นะคะเพราะว่าตัวพี่กิ่งเองเนี่ย เป็น <laughs> ชื่อกิ่งอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีพระประจำตัวอยู่องค์หนึ่งนะคะเป็นพระกิ่งโสธรนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรละแต่ชอบชื่อนี้ก็เลยให้ชื่อกริ่งชัยวัฒน์นะคะพอได้ชื่อนี้แล้วมันรู้สึกว่ามันได้ พบเจออะไรดีๆเข้ามาในชีวิตมากมายนะคะมีแต่สิ่งที่ดีๆมีแต่สิ่งที่เป็นมงคลนะคะเข้ามาในชีวิตนะคะอันนี้ก็เป็น หลวงพ่อเชียนเนาะหลวงพ่อเชียนนะนี่อุปกรณ์นะคะที่พี่กิ่งมีใช้ง่ายๆนะคะสามารถรับงานได้เลยนะคะสามารถสร้างรายได้ได้นะคะถ้าใคร สนใจ อาชีพเลี่ยมพระกรอบเลี่ยมพระกันน้ำอะไรอย่างนี้เนี่ยใน YouTube นะคะในเฟซก็มีสอนนะคะมีอาจารย์สมบัติสอนเลี่ยมพระอาจารย์หลายๆท่านเลยนะคะที่สอนเดินน้ำยาสอนเลี่ยมสอนอัดกรอบนะคะมีนะคะลองไป search หาดูกันได้นะพี่กิ่งก็เรียนจากใน YouTube ใน Facebook เหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือหัด <laughs> ถักเชือกนะคะหัดถักเชือกก็ได้ลายเดียวนะคะ หัดถักเชือกก็ นะคะอยากทำเป็นเห็นใครเขาทำเป็นเห็นใครก็ทำอะไรก็ไปดูเขานะพี่กิ่งก็จะประเภทครูพักลักจำนะคะครูพักลักจำ เขาทำ อะไรแล้วเอ๊ะทำไมเขาทำได้สนใจก็ลองมาหัดทำเองนะคะนี่ก็เป็นมุมเล็กๆนะคะของพี่กิ่งสำหรับกริ่งชัยวัฒน์ ชวนคุยที่ว่างจากภารกิจการงานหนักๆจากงานประปามาแล้วนะคะถ้าประปาปกตินะคะก็สามารถมาทำงานตรงนี้ได้อันนี้นะคะก็งานที่มาใหม่สำหรับวันนี้นะคะอีก2องค์หลวงพ่อรวยนะหลวงพ่อรวยมาโปรดยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับพี่กิ่งด้วยนะคะแล้ว พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะว่าดูซิว่าพี่กิ่งจะมีอะไรมาอวดมาฝากกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ